คลิปที่แล้ว และอย่าลืมช่วยกดไลค์ช่องผมให้ไปถึง 30 ซับด้วย และนี่คือคลิปใหม่นะฮะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ อย่าลืมเข้าไปดู อย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะ ดูและชอบคลิปไหนอย่าลืมบอกผมด้วย และนี่คือคลิปของผม คลิป Huggy Wuggy อันนี้ Poppy Playtime อันนี้ได้รับความนิยมสูงมาก คือมันมากกว่าคลิปแรกที่ผมทำอีกอ่ะ นี่คลิปเกม Free Fire เกม Free Fire
รับเข้าสู่ช่อง MNF in PP Gaming นะครับ เกมนี้
เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ Here we go ช่างไหม นี
อย่าลืมไปดูด้วย
่คุณไม่ต้องสงสัยว่าผมทำไมผมเป็นอย่างนี้
โอเค ไป ก่อน
ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อย่าลืม
MNF
กดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ถึงด้วยนะ โอเค ไปดูกัน โอเคครับมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้มันขึ้นสิ่งนั้นมาก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดู Squid Game เลย นี่ครับ อันบนเนี่ย อันบน เดี๋ยวผมลองกดดู นี่ อันนี้ อ๋อ เป็นเกี่ยวกับ มันคือการเล่น Squid Game นี่นะ Squid Game in FNF Mod มีอันนี้ด้วย อ่าฮะ มีอะไรอีกเปล่าวะ มีแค่เนี้ย เนี่ย โอเค งั้นผมจะโหลดไอ้สิ่งนี้มาก็แล้วกัน โอเค